แล้วจะทำอย่างไร ถ้าเริ่มเอะใจว่าเจอมิจฉาชีพเข้าซะแล้ว สถานการณ์แรก คลิกลิงก์แล้ว แต่ยังไม่ได้กดติดตั้งแอป กรณีนี้ตั้งสติให้ดี แล้วออกจากหน้าเว็บนั้นไป สถานการณ์ต่อมาเมื่อดาวน์โหลดไฟล์และติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ใจเย็นๆนะ สถานการณ์นี้ยังแก้ไขได้ แค่ลบแอป ปัญหาก็จบแล้ว แต่จะมีบางกรณีที่มิจฉาชีพแอบเขียนโค้ดให้เราไม่สามารถลบแอปได้ เช่น พอเราจะกดลบ หรือเข้าไปยังหน้าถอนการติดตั้งแอป ก็จะเด้งออกมาจากหน้าจอนั้นทันที หรือบางทีไอคอนของแอปก็เป็นสีใสๆกลืนไปกับพื้นหลัง ทำให้เรามองไม่เห็น และไม่รู้ว่ามีแอปนี้อยู่ในเครื่อง หากเกิดเหตุการณ์นี้ให้รีบปิดเครื่อง แล้วส่งต่อโทรศัพท์ให้ศูนย์บริการโทรศัพท์ หรือผู้เชี่ยวชาญจัดการเลย สถานการณ์อันตราย กรณีที่เรากดอนุญาตเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพิ่งกดอนุญาตไป ให้รีบปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทันที หรือไม่ก็ปิดเครื่องไปก่อน ผ่านไปสักพัก ค่อยกลับมาปิดการอนุญาต พร้อมถอนการติดตั้งแอป ระหว่างนี้ก็รีบติดต่อธนาคาร เพื่อเช็คยอดเงิน หรืออาจระงับบัญชีไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าตกเป็นเหยื่อแล้วจะจัดการอย่างไร ไปติดตามกันต่อในตอนที่สี่กันนะ